สวัสดีครับ ผมเม่น Bigscooter Shop ครับ วันนี้มารีวิวงานติดตั้งแอร์ DC ในรถ Toyota Granvia ครับ หลังจากติดตั้งเสร็จเราทำการ test ระบบ run น้ำยาด้วย switching เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยพร้อมเช็ดทำความสะอาดคันนี้ลูกค้านำแบตมาเอง เมื่อ run ระบบเสร็จแล้วเราก็ต่อเข้ากับแบตของลูกค้าและเปิด test ใช้งานครับ อากาศดีๆทำความเย็นได้ดีครับ อุณหภูมิที่วัดได้กับอุณหภูมิที่เครื่องจะใกล้เคียงกันนะครับ รุ่นนี้คนนิยมติดเพราะว่าหน้ากว้างให้ลมแรงและไกลครับ ต่อเข้าระบบแบตลูกค้าและ test ใช้งานอีกทีครับ ตอนนี้ลองตั้งอุณหภูมิที่ 18 รถคันนี้ของลูกค้าพื้นที่ติดตั้งน้อยครับ เนื่องจากมีถังแก๊สโดนัทขนาดใหญ่ เราเลยต้องติดตั้งแบบแยกครับ แต่ถ้าสังเกตดีๆ คอมเพรสเซอร์คอยล์ร้อนจะอยู่ตำแหน่งที่สูงกว่าถังแก๊สนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องการกระแทกครับ ถ้าจะกระแทกโดนถังแก๊สก่อนแน่นอน เปิด test run ระบบ ตรวจเช็คความเรียบร้อยอีกรอบก่อนส่งมอบงานครับ อากาศร้อนๆอบอ้าวหลังฝนตก test กินกระแสแค่ 19 แอมป์ ขอบคุณที่ติดตามครับ สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ